สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำนกต่อกันทั้งสองตัวนะครับ ตัวข้างซ้ายนี่เป็นหลิ่วตันนะครับ ปักธรณีเลยนะครับ ตัวข้างขวานี่ก็เป็นสามกุกนะ เรียก นะครับ หลิ่วตันนี่ปักธรณีเลยนะ ครับ หัวติดพื้นเลย ขยับปีกแก๊บแก๊บแก๊บนะครับ นี่เลย ตัวข้างขวาเป็นสามกุกเต็มนะ ตัวข้างซ้ายเป็นหลิ่วตัน นะครับ ตัวข้างขวาเป็นนกคารมนะสามกุกเรียกปั๊บสับคูนะ เรียกแล้วเปลี่ยนเลยเรียกแล้ว คูเลยนะครับ เดี๋ยวดูตัว นี้เป็นสามกุกนะครับ ตัวนี้เป็นหลิ่วตันนะ นี่ขยับปีกแก๊บแก๊บแก๊บนะครับหลิ่วตันตัวนี้ นะครับนกต่อดีๆนะที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ นี่เลย เดี๋ยวเราชมตัวกัน ตัวนี้สามกุกนะ ตัวนี้เป็นหลิ่วตัน วันนี้เราจะถ่ายกันสัก3 นาทีก็พอนะครับเอาประมาณสัก3 นาทีก็พอ นี่เลย ตัวนี้เป็นหลิ่วตันนะ ครับ ปักธรณีแก๊กนะครับ ขยับปีกแก๊บแก๊บแก๊บนะครับดูหัวนั่น นะครับหัวแตะพื้นเลยเรียกขยับปีกแก๊บแก๊บแก๊บนะครับ นะครับ สวยๆเลยนะหลิ่วตันตัวนี้ครับ ตัวคู่กันเป็นสามกุกขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ